กดเลยพี่ตั้งค่าคันเด้งไว้แล้ว
All right, let's move out.
สองดอกมันนะเอาสองดอกมันก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยบาเลต
เฮ้ยฟางมีหนึ่งตัวแล้ว
บอกแล้วไง เจอบาเลตเข้าไปรู้เรื่องเลยมั้ยล่ะ เนี่ยบาเลตแล้วนะเฮ้ยบาเลตสอง
โอ้ย
Chain stopper. Double kill. Headshot.
ตีลำกลับเลย โอ้บาเลตอีกแล้ว
Chain killer.
อ๋อทัน
Chain killer.
กูเอามั่งไอ้สัส เอ้ย หนึ่งตัว หนึ่งตัวผ่านไป เล่นแต่มีด ตายมีดเหรอมีดเหรอ
โอ้ยกูเกลียดอีบาว่ะ
เฮ้ยบาเลต
ไหนได้
ตาย ผมน่าเสียวชิบหายเลยบาเลตชอบตุยหลัง
แล้วทำไมต้องยิงกู
Headshot.
กินนกขึ้นมาเป็นที่สองนี่ไล่กันไปเลย
Chain headshot.
เอ้ย แม่ง เอาดิเอาดิ
Triple kill.
บาเลตแล้วไง แล้วไง
Double kill.
เฮ้ยหัวหลุดเลย
Triple kill.
แล้วตายเลย ต้นบนฐานตอนนี้ข้างบนอะบาเลต ตายแล้ว โอ้ย ไปตุนหัวแม่งเลยพี่บาเลตอะ ด้านข้างบาร์มันคุมเหรอพี่เราต้อง ด้านล่างเราต้องเล่นล่างอ่ะ เพราะว่าด้านข้างบาร์มันคุมแล้ว
ปืนพี่ต้นปืนหายวะ อีห่า
ไปสองลงไปสอง
Double kill. Triple kill. Chain killer.
บาเลตบาเลตบาเลต เฮ้ยมันไปนู่นแล้วด้านหลัง บาเลตเล่นฐานแล้ว
Chain killer.
ขึ้นฐานแล้วตอนนี้
Chain killer.
พี่นกพี่นก เจ๊เจ๊เกิดยังเจ๊ เจ๊มาเอาบาเลตข้างบนฐานดิเร็วๆ
อะไร
ลงไปแล้วนั่นแหละพี่ มันอยู่ด้านล่างอ่ะ ไม่ตาย บินไม่ดีหัวบินไม่ดี
กูขึ้นที่สามยัง
Triple kill. Chain killer. Chain killer.
ไปแล้ววิ่ง อือหือ
โอ้ยวะ
มันอินอ่ะ อ๋อ หน้าฐานได้เลยตัวนึงเนี่ย อะไรวะ
หัวร้อนเว้ย กูไม่ไหวแล้วนะ
เออบาเลตด้านข้างอีก เจ๊เจ๊นกกระโดดลงมาเงือบอะ
เออ
เงือบเงือบอะ
สกอร์กูยังติดลบอยู่แล้ว
เจ๊กลัวเลยเจ๊วิ่งวิ่งซูนเลยเจ๊วิ่งซูนลูกกระสุนเดี๋ยวก็ตายเอง ผมนี่ไม่รู้ตายไปกี่ตัวแล้วน่ะ
นี่มึงดูมัน ข้ามขึ้นฐานเราแล้ว
เดี๋ยวผมหลอยเอาดันฐานเดี๋ยวผมหลอยฐานมาได้ เฮ้ยยิงเขาไม่ตาย
โอ้กูจะมีปัญญา
บาเลตมันนะคุมผมในตอนเนี้ย จักแม่งอะไรกับผมบ้างหนา นั่นไง แม่งมันเอามีดคุมเฉียงเขาไปทั่วเลยเนี่ยไม่ได้เป็นไรอ่ะ มีมันจะมีด่านโนมีดไหมเนี่ย
Double kill. Triple kill.
ทำไมยิงตัวนี้มันตายวะ อะไรกัน
เออนั่นแหละ ติดลบและหลายตัวด้วย
อืมมาเลยยิงติวอ่ะ มาแล้ว อืม เฮ้ยเราจะแพ้ไงอ่ะ เหมือนจะแพ้เนี่ย
Double kill. Triple kill. Double kill. Red team win.
นั่นแหละติดลบไป
ผมว่าเปลี่ยนด่านไหม